แหละ
เป็นไง
ย้อนวัย
โอ้ย ได้แล้ว บิงโก เวอร์เกิน
ซูมไปเลย เฮ้ยเหมือน เหมือน ไปเล่นเนี่ยได้สองตัว
ใช่เอาไหมให้ตัวหนึ่ง
มากับเจ เพิ่งมาเหงื่อไม่ออกเลย
กลับแล้ว
เออ
คุณผู้ชม ไปดูผู้ชายกัน
อ่ะเราไปดูดีกว่าว่าเราจะพาไปดูผู้ชายที่ไหนไป คือพาเพื่อนไปเดินดูผู้ชายหน่อยแต่ว่าชุดกูชุดนอนมาก
โอ้ยลม
เขาแต่งตัวกันจับจับ ดูกูดิ
ตอนนี้ประชาชนประมาณครึ่งประเทศอยู่ที่มอเกษตร
ใช่
มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลยัง
มีแล้ว ปศุสัตว์
ปศุสัตว์หรอแรงนะ
ดูกู
<laughs> ยังไงนะเราต้องต้องกินอะไรยังไงนะ
อะไรที่มัน local local
เช่น
ใบไม้
บ้าหรอมาถึงเกษตร local ก็ต้องกินเด็กเกษตรดิ
ก็ต้องกิน มึงคนเยอะกูไม่กล้าพูดอะไรแบบนี้ ทำไมมึงกล้า
เราชื่อเฟรมนะ
เราจะไปโซนที่ นักศึกษาเกษตรเขาขายของกันก่อน ตรงนี้คือเราไว้แบบปิดจ็อบถ้าไม่อิ่ม
จะไปบาร์วิศวะไปหาน้องไทยอ่ะ
เขาไม่อยู่หรอมั้ง
บาร์วิศวะอยู่ตรงไหน
ลวนระบบ
ทวนดิทวนเมื่อกี้พี่เขาบอกทางว่าอะไร
ระบบกูลวนอยู่แล้วอินพุตมามึน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
เจอตัวเคแล้วไงต่อ
กระเด้ากระเด้า
เลข
นี่ดื่มน้ำก่อนคุณป้าค่ะ
อีเฟคุยกับใคร
อ้าว แต่คุณป้ามีขนมให้เรากินนะ
ขโมยเนี่ยเราเนี่ยมิจฉาชีพเร็วรีบไป
เป็นแมว
ไปค่ะ
เมนูไหนที่ทำให้รู้สึกเหมือนแปดขวบ ไม่มี มีอะไรบ้างครับตอนนี้
สามเก้าสี่เก้า
อ๋อมีแค่สองไซส์ไม่ได้แล้วก็
หกเก้าเก้าเก้า
เอาสี่เก้า เอาปะ
เอาสี่เก้า
กี่
ด้วย
ชอบสี่เก้าเหรอ
พอแล้วสี่เก้าก็พอแล้วหนู
เหรอ สามเก้าก็มีนะ
ครั้งแรกเนาะ
สามเก้าก็พอมีนะ
ลองก่อนเนาะ
เออเขาเรียก cotton bud
แรงนะ
ไปดูดเลยเนี่ยแรงๆตอนที่มันมีผงอะแล้วมันเข้าคอหลอดลมอะแล้วสำลัก
กูอ่ะชอบเป่าเล่นตอนเด็ก แล้วก็พุ่งขึ้นตา
โดนตาเลยเหรอ ขอบคุณครับ แหละ
เป็นไง
ย้อนวัย อย่างนี้เลย
ไปต่อไปกันต่อ
มามามา
เจอตัวเคเลี้ยวซ้ายไหมหรอ
ที่ไหน
เคไหน
ที่ไหน เหนื่อย เหนื่อยยัง
มึงผู้ชายข้างหน้าดีมากโทษ
ไหนผู้หญิง หน้าไหนพูดก่อน
ชี้ไม่ได้
มึงกูก็ คุยกับมึงนะแต่ว่า อย่างนี้เลย มาที่นี่เป็นอย่างนี้ทุกคนเชื่อกู กูไม่กินเดี๋ยวไปกินข้างในดีกว่า
กินลูกชิ้นปิ้งแม่ประนามเดี๋ยวนี้
อ่าให้ดูให้ดูลูกชิ้นให้ดูลูกชิ้นให้ดูลูกชิ้นไม่เดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นแล้วให้ดูลูกชิ้นก่อน เฮ้ย
ลูกชิ้นดีมากเลย
พอละมา
เฟมแม่ประนามก่อน
ลูกชิ้นแบบดุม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  ไม่วันนี้วิธีจูบผู้ชายอ่ะต้องพูดว่าอะไร
ว่า
ซินเจียยู่อี
<laughs> เขาจะให้อ่างเปาเหรอ
เขาจะให้อ่างเปาตัวโตไก
เขาจะให้อ่างอ่างอ่างตีน
ใช่ยังไงอังอังอัง
แถวนี้มันไม่แถวนี้มันไม่แต่ของคนแก่อ่ะเดี๋ยวกูมานะไอ้หลาม
แต่อะไร
เดี๋ยวกูมานะ
ระยะสิบเมตรชื่อว่าฉันเล็งว่าผ่าน
เมื่อกี้เจอหนึ่งแมท ไม่รู้เขาแมทเราไหมแต่เราแมทเขา
ใช่ มึงว่ามันต้องมีรถคูโบต้าปะ
หิวข้าว หิวข้าวพากูมาเดินโซนอะไรสว่านหิน
นี่ไงเราต้องดู
หินเจียคูโบต้า
เหมาะกับหน้าพวกเรามากเพราะว่าเราอ่ะต้องซ่อมแซมสิ่งสวยที่อีกหรอ
มึง ฟังกูนะ
ว่า
พ่อค้าขนมปังสังขยาเลิศมาก
ไหนหนุ่มฟังทำไมอ่ะ
เฟรมแวะก่อน
อ๋อ กูรู้ความอยู่ แต่หน้ากูก็น่ากินนะ มีสังขยาด้วย
ไม่เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กๆอ่ะ
อุ๊ยถึงแล้วคุณผู้ชม
ถึงแล้วค่ะบาร์วิศวะค่ะ
เด็กเยอะไปหมดแต่ว่าทำไมเห็นแล้วกูอยากเข้าไปนวดเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะไปบาร์วิศวะก่อนค่ะ
มึงทำไมบาร์วิศวะเงียบจังอ่ะ
เพราะว่าไทยไม่มาวันนี้ไง
ไม่มันต้องเริ่มกี่โมงหรอ
นอยอ่ะ
เราต้องไปสีสันตะวันฉาย
น้องไทยไม่มา วันนี้ไม่เจอไทยที่บาร์วิศวะค่ะ
ใช่เจอกูแทนปะ
โอ้ไทยเดมารู
โอ้โห
<laughs> เก่า
ทั้งเก่าและเจ๊ง
ของกินเยอะมากแวะสักร้านก่อน
มึงมึงกินเลยกูอิ่ม
ฮะ อิ่มอะไรหรอ อิ่มอะไรหรอหนุ่ม
เอาแม่งหมดแน่นอนแล้ว อิ่มความสวย ไม่ทุกคนเห็นกูบอกไปเสียเดียวกันว่า
ว่า
อิ่มหมา
<laughs> เป็นงูเหลือมเหรอ ร้านอะไรอ่ะ
กินปะล่ะขนมเหรียญ
ขนมเหรียญสิบเกาหลี
ปกติเราเคยชินกับการอมเหรียญรอบนี้เราจะไปกินขนมเหรียญกัน
มันจะยืดใช่ปะ
ใช่ สองชั่วโมง
ทำไมตอนอยู่เกาหลีไม่เห็นได้กินเลย
อืม เราไม่ทั่วถึงของจริงเราต้องไปซ้ำปีนี้
โอเค
เกิน
ได้มาแล้วคุณผู้ชม
เดินไปดิ
เดี๋ยวหาที่กินก่อนนะ
เขาให้กันมาแค่นี้เองอ่ะ
ไม่ใช่ ร้อนฉ่ำมากตอนนี้
มันอากาศนะ
ใช่
อ่ะ
อดทนเฟรม ยืดโชว์ เฮ้ย เฮ้ย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
มึงมึง ขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน อันเดียวกันนะ
เป็นไปบ่ได้
ขึ้นอันเดียวกันนะ แล้วแล้วไปเท่าไหร่ นั่งฝั่งเดียวกันด้วย
กูกลัวอะไรปะ
เออ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ย หมุนในตัวเองอ่ะ อย่างเงี้ย
ไม่ balance
ไม่ balance มันเลยเป็นจุดหมุนไง
ก็เลยเรียกว่า New Balance
เป็นรองเท้า
เออ
ไม่ฉันว่าเขาไม่ให้ขึ้นหมายถึงว่าถ้าเราขึ้นสองคนปุ๊บ
เพราะว่า
นอกจากเด้งคนละตัวแล้ว คนอื่นห้ามขึ้นอีกแล้ว ต้องปาแล้วห้ามปัก
แค่ปลาโดนโฟม
โดนโฟมแต่ไม่ห้ามปัก
ห้ามมันง่ายไปปะ
ยากเพราะว่ามันปักทุกอัน จริงเพราะว่าปลายมันหนัก มีให้ลองไหม
แค่นี้หรอ เท่าไหร่
ทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ นี่เหรอร้อยหนึ่งให้สี่ดอกเหรอ
เอาปลาร้อยหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าดอกเดียวไม่ได้
เฮ้ย ผิด มึงเรามาโดนคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้หมุนให้หมุนมึง
แล้วมันมีกรรมการไหนดูอ่ะ
เปลี่ยนก่อน
แค่นี้ได้เลยหนึ่งตัวใหญ่
ต่อ มาอะไร
ไอ้สองงานนี้ให้มึง
กูลองอันเดียวกูลองอันเดียว
แม่นนะเราอ่ะ แม่นนะเอาอีกดอก
มันไม่หมุนอ่ะมันต้องหมุนอ่ะ
อีกดอกให้มันจบจบ
อ่ะพี่ดูของจริงรอบนี้แหละของจริง จริง เฮ้ย
สะบัดเยอะๆสะบัดเยอะๆเฮ้ยได้นี่
เสียดายมากทำแต่ทำดีแล้ว เอาจริงเหรอ
หมดแล้ว เนี่ยอีพวก กระเทยติดความท้าทาย จะเอาให้ได้
ไม่เพราะกูถือของเยอะ
เออ
เอาได้พี่โดนแล้วไม่ปักแบบนี้
โอ๊ย ได้แล้ว
เหลืออีกตัวนึงนะ
เฟย์จะไปกินข้าวไงอ่ะทีเนี้ย เออไป เอาล่ะ
รอบนี้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะเบอร์แปดครับ
บิงโก
ท้าย ตัวใหญ่
ตัวที่สอง เอาไหนต่อ
อ้าวรอบใหม่ไปต่อเลยตามเชิญนะครับ
ต่อแล้วครับทุกคน
ตามไปปฏิบัตินี่ด้านนี้เอาก็จีสีชมพูตัวมาเลยเอา
โอ้ย
ไป
เวอร์เกินกลับไงอ่ะ
ไปต่อ
คุณผู้ชม
คนละตัว ทำไงอ่ะ
กลับบ้านไงอ่ะ
ไปต่อไหม ตัวที่สามเอาไหมมีขายต่อสามพัน
กลับบ้าน กลับบ้านไงอ่ะทีเนี้ยกลับบ้านไงอ่ะ
เรามาเป็นนักล่ารางวัลอยู่แล้ว
จริงงงมาก งงมาก
เอาอะไรอีกว่ามา ยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงมาประลองฝีมือปืนหน่อยไหม เพราะว่าระยะห้าเมตร เราเล็งบอกพลาด
อ่ะงั้นยิงไม่ยิงหลักทีนี้
ยิงหน่อย
เอาหน่อยดิ เฮ้ย
มันไม่ล้ม
เฮ้ยมันขยับ
มันแข็งแรงตุ๊กตาล้มลุกปะเนี่ย
เอาตัวเดิมเอ้ยอุ้ย
มันไม่ร่วง
อุ้ยเฟรม เก่งมาก
อุ้ย ได้เลยเหรอเอารวมด้วยกันไหม อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> กูแม่นมากขนาดยิงระหว่างตุ๊กตาได้
ได้พื้นที่น้อยกว่าอีก อยากให้มึงถ่ายกูสภาพนี้หน่อยว่า ตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชม
ไหวปะ มึงกูอยากรู้ว่าคนที่เหงื่อไม่ออกเขาทำอะไร
คนเหงื่อไม่ออกทำบุญด้วยอะไรงง
อยู่ได้ไงอ่ะ กินไหมคะ ข้างหน้าแล้วกัน ถามอย่างเดียวเลย กินแล้วมีทิชชู่ไหมคะ <laughs> คือต้องการมากตอนนี้ไปกิน
กิน
ขอโทษครับ
กินอันนี้
รับไปไหนจ๊ะกินอันไหน อันนี้
เอาน้ำอ่ะน้ำ
หรืออันนี้
เอาน้ำลำไย
หรืออันนี้
เอาอันนี้ดิ เอาน้ำลำไย
น้ำลำไยหนึ่งครับแล้วก็ เอาแบบเรสเนี่ยหนึ่งอันครับแล้วขอทิชชู่
อ้าวแล้วเผื่อกูไหมอ่ะ
<laughs> เจอจนได้ ในที่สุดเราก็เจอกันอีกแล้ว
คุณแม็กกี้
ไปไหนมา ไปเล่นเนี่ยได้สองตัว
ใช่ เอาไหมให้ตัวหนึ่ง
บ้างเจ๊เพิ่งมาเหงื่อไม่ออกเลย กลับแล้ว เหงื่อไม่ออกเลยอ่ะที่เราเจอใคร
เจอแม็กกี้ไม่เจอน้องเซฟ
ใช่ เกือบเอามาเหยาะไข่ดาวละ วันนี้น้องจีมาด้วยเหรอ
น้องเซฟน้องเซฟจีไม่มา
เอาไหมลูกเอาไหมลูก เธอมาไวไวแม่คงจะดีใจ
เฮ้ยเฮ้ย
พักพอนาน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่มีคนละเดินได้ไหนอะไร เรียกมาทำไม
อยากกินแตงโมปั่นขึ้นมาทันที
แล้วนี่ ตกกระป๋องเหรอเนี่ยจะให้ดูอันนี้ตกกระป๋องเหรอ
กระตกกระป๋องดิ
โอเค
อยากกินแตงโมปั่นเลย
วู้ฮู้ถึงเวลาอีกแล้ว อยู่ๆก็หิวขึ้นมา
โอ้ยมันน่ากินมากชีสดอก
ถ่ายเขามองใหญ่เลย เอ้ยเขาเขินแล้ว เราเขินเหมือนกัน
ซื้อหน่อยซื้อน้องหน่อยเร็ว
ซื้อหน่อยเขาขายอะไร
ขายชีสดอก
ขายอะไร
ชีสดอกปะ
มีส่งซิกด้วย
คุณผู้ชมเราคิดว่าเราอะสำเร็จและ
ความ
ความเที่ยว
สุข
ความเที่ยวความสุข
เราจะไปเล่นเกมเพิ่มปะ
แต่ ไม่เราจะเอาตุ๊กตาไปเก็บแล้วเราจะไปกิน main course กัน
อีสัตว์เลิกเถอะขอร้อง
เอาตุ๊กตาไปเก็บแล้วไปกิน main course
วงกูแตกจริงนะมึ ง
ไป
กินแถวนี้ไหมล่ะเนี่ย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 เสื้อดำน่ะ
มันไม่มีที่วางตุ๊กตาตุ๊กตาสำคัญ
เสื้อดำอ่ะ นี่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 ยังไงอ่ะนั่นนั่นนั่นกินปะล่ะ
หาให้เธอกินก่อน
กินไหมล่ะ
กินกินก่อน
ยังไงอันไหน
อันนี้
ชาไทยชาเขียวชามะนาวชานม
ชาขาวชาขาวสิ
ความค่ำ
ชามขาวอะนะ
ชา
ถ่ายไปทางนู้นสิ ชามขาวเธอ
ต่อเดี๋ยวกูโดน
เฟรมมานี่ตามมานี่
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป ไปแล้ว วิ่ง ต่อ เอออย่างนั้น อุ้มลูกมาก ต่อถึงแล้วต่อ
โอ้ยดีมาก
ต่อถึงแล้ว
มึงร้านดูดเพลิน
ต่อถึงแล้ว
ร้านดูดเพลินดีมากเสื้อแดงเสื้อแดง
ไปเร็วๆ ไปดูด ซูมไปเลย เฮ้ยเหมือน เหมือนโอ้เหมือนมาก มึง โอ้ย
เกินเกิน
ไม่คือน้องเป็นนักศึกษาจริงปะ
น้อยแล้วนะ
มองใหญ่เลย เออ เออ มึงมันดีนะ แต่คนเยอะมากทุกคน ฉันไม่ไหวหรอกนะ ไหวก็ได้ โอ้
แบบนี้นะคะอยากได้น้ำอะไรคะแต่สั่งฟรีนะคะ
จะได้กินหรือยัง โอเค
อันนี้แจกฟรีนะครับ
จะขอแรนดอมนะจ๊ะขอแรนดอมนะคะ
ใช่ครับสามไม้
เท่าไหร่นะ
อันนี้แจกฟรีขอบคุณนะครับ
ฮะ
แจกฟรี
อันนี้เป็นถังแจกฟรีครับ มีคนมาเหมาแล้วก็แจกให้กับทุกคน
เอาเหรอ
ส่วนนี้เป็นถังที่ซื้อได้
จริงเหรอ
ซื้อได้ตามปกติ เอาซื้อได้ไหมครับอันนี้ซื้อสามไม้ยี่สิบบาทแท่งละเจ็ดบาทครับ เดี๋ยวรอต่อต่อคิวที่น้องผู้หญิงนะครับ
เหมาไหมเหมา
ซื้อเลยเหมาไปเลย
เร่เข้ามาเลยนะคะเร่เข้ามาเลย
แต่ว่าเงินอยู่นี่เอาเงินอยู่นี่
ไม่
นะคะ
เอาเอาเอา
เป็นไร
โอ้ยเป็ดตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แบบซื้อด้วย
เขาจะเอาแบบซื้อด้วย
คุณพี่
รอแป๊บนึงนะครับ
สองไม้ยี่สิบเท่านั้นนะคะอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
เอา
ขนมธรรมศาสตร์อร่อยไหมคะ
รสอะไรอ่ะ รสอะไรก็ได้ครับ
ธรรมศาสตร์หมดเลยเหรอ
ให้ให้เขาเลือกให้นะให้น้องเลือกให้
สามไม้ยี่สิบเท่านั้นนะคะสามไม้ยี่สิบเท่านั้นนะคะไอติมหลอดนะจ๊ะ
อันเนี้ย เอามาเพิ่มแจกฟรีให้ครบเป็นแปดสิบได้ไหม
เร่เข้ามาเลยเร่เข้ามาเลยนะคะ
อ๋อ จะแจกฟรีเหรอ
เร่เข้ามาเลย
เอามาใส่เลย
เอามาใส่ เอามาแปดสิบบาท
ครับ ไม่ มันเก็บยาก ไป นู่น
ใช้เงินแก้ปัญหา
จริง อร่อยมาก จริง
โทรมา
ว่า
มีคนบอกโทรมาว่าเสื้อขาวแขนยาวงานดี
ว่า <laughs> หลับเหรอ หลับฝันดีเลยเหรอ เจอกันเลยเหรอ แล้วต่อ
โอเอ๋วข้างหน้า
ไหนอะ อุ้ยเป็นคนภูเก็ตเหมือนกันบอเอาเอาภาษาไหนนี้
โอเอ๋วด่วนด่วน
มึงกูซูมไปแล้ว
เสื้อฟ้าแล้วก็เสื้อลาย
มึงเขาปั่นใหญ่เลยเขาไม่ใช่ เป็นเกรดแล้วมึง อุ้ย
อุ้ยร้อนน่าดูเลย
ดูในกลุ่มมาว่ามีอะไร
โพสนะคะ เป็ดก็ชอบกินโพสค่ะ
เป็ดกินโทสเหรอ
ไหมคะ รับโพสไหมคะสามพันสามไม้ร้อยเลยค่ะ
น้องน่ารักมาก อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เก็บภาพไปหมด
เสื้อแดงเสื้อแดง
ไหนอ่ะ อ๋อ เขากล้องไปเลย
ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ
กินไม่ต่อ โอ้ย กินไม่ต่อ
ชูรสครับดูเมนูก่อนได้นะคะ
ไม่มีมือถือ
ถือได้ ถือกลับห้องได้ ใช่ไหม เราถือกลับไปห้องได้
เอาอันนี้ก็ได้ เอาไข่โคกชุดหนึ่ง
เอาเงินสดเอาเงินสด
ราดซอสอะไรครับ
มะเขือเทศ
ได้ได้
เท่าไหร่
ครับยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องแย่งจ่าย
ถือไม่ถือไม่ไหวฝากไว้ได้นะครับ
ต่อ อุ้ยถือว่าฝากได้ ถืออันนี้ได้ไหม
ถือให้ครับ
มามามา
นึกอะไรไม่ออกผมแนะนำแล้วแต่ปุ๊เลยนะครับ
เอาแล้วแต่ปู
รสชาติประมาณไหนครับ หรือยังไงก็ได้เลย
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
ต่อ
ว่า
ทุกร้าน
หมดพอดี
แต่ยัง คนเราอ่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ มึงอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ acting ด้วย ไม่ได้ acting
โกหกมันหนักมันเมื่อยมือกินกินกิน
จริงๆ มันเก่ง อร่อย
อร่อยปะ
อร่อย อร่อยจริงจังด้วย
จำได้ไหมว่าใครขาย
ทำได้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องเสื้อแดง
ครับผมแต่ต้องชิมหน่อยน้ำที่ปุ๊จัดให้ขอขอถือแป๊บนึง อุ้ย ขอบคุณครับใส่น้ำปลา
เดี๋ยว
อร่อย
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวแลกเหรียญบาทให้นะครับ
ได้เลยครับ อันนี้คือรสชาติของอะไรครับ
ไม่
ไม่รู้ รสชาติของปุ๊
แล้วแต่รู้
แล้วแต่ปุ๊ เป็นไงบ้าง
นักล่ารางวัล
ได้อะไรมาเยอะแยะไปหมด เพลียมาก
มาแบบงงมาก
ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่เพลียชิบเป่งเลย
จริงแต่รู้สึกไม่เมื่อยเข้าใจปะมันมี passion ในการเดิน
เพราะ
ผู้ชายหล่อมาก
<laughs> ต่อมึงเห็นแก่ผู้ชายอ่ะ มึงมันหนักนี่แท็กซี่เต็มเลย
เอออุ้ยเนี่ยคนได้ตุ๊กตาเอาไม่ใช่คนนั่งตอน คิดว่าคิดว่าเขาได้ตุ๊กตาเหมือนเราเนี่ยนะทำไมมัน
บัว บัวบักโตเขาเหมือนเราไม่ใช่ด้วยว่ามันตัวเขาเหมือนเรา
ทำไมมันเคลื่อนได้วะ ไม่ตัวเขาเท่าตุ๊กตา
อ๋อโอเค ขอพักก่อนเพราะว่า
เสื้อดำดีมากเลยขอโทษนะ
จริงเสื้อดำมันดีมากมองไม่เห็นหรอก เธอแต่ว่า งานมองานเกษตรแฟร์เป็นอะไรที่จึ้งเรื่องแบบเด็กๆจริงๆ
จึง
เด็กๆทุกคนเขาขยันทำมาหากินมาก
ใช่
ใช่
ก็สำหรับงานเกษตรแฟร์ในวันนี้กว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้มันก็คงปิดไปแล้วล่ะ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรปีหน้าคุณผู้ชมก็มากันใหม่วันนี้เหมือนเรามาเบิกเนตรก่อน
ใช่ ใช่มันมีอะไรแบบนี้ทุกปี
หรือคุณผู้ชม ใช่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าฉันมาอยู่แล้วทุกปีก็ขอให้ปีนี้เราเพิ่งจะมากันในหลายๆปีในรอบหลายๆปีที่ไม่ได้มาก็
ใช่ ทางที่นี่นี่
เซอร์ไพรส์มากนะ
คอนโดอยู่แค่ตรงนั้น
จริงแต่ไม่ค่อยได้มาเลย
จบ
แต่ถ้ารู้อย่างเงี้ยน่าจะรักกันมาตั้งนาน นั่นแหละคืออะไรที่ฉัน
ไว้
เป็ดยังบอกเลยว่า กลับกลับกลับ
เออ ก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราให้ไปสู่ หนึ่งแสน sub ชาวสายเลือด Y ของเราทั้ง ห้า คนตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อย่างวันนี้เราตั้งใจทำงานกันมาก
เป็นรายการพิเศษ
เราได้ทำงานกันมากคุณผู้ชม
อันนี้รายการพิเศษนะรายการพิเศษ
ใช่นี่ค่ะพิเศษมาเก็บความสุขให้คุณผู้ชมได้ดูมันเป็นความเพลิดเพลินของเราส่วนตัว
ใช่ โอ้ <laughs> คนอื่นฟินไม่ฟินไม่รู้แต่เราฟิน
ของคุณผู้ชมด้วย ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะไปทัวร์ที่ไหนกันต่อไปซุกซนที่ไหนกันอีกวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะจ๊ะฝากด้วยจ้ะบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงมึง เนี่ย
ไป
ต่อ <laughs> ทางนี้ ต่อ ไม่มี มีหรอ ไม่รับขึ้น นำ โอ้ย ต่อเก่งอ่ะ โอ้ยต่อ หันมาคุยกับกล้องหน่อย ต่อหันมาพูดแล้วพูดชาวภาคแบบไม่ใช่ภาคภาค
ชาวฟาดหัวแอมกับอีสัตว์
อันนี้ ชาวเขียวข้าวชาวสามข้าว
คว่ำไปเถอะอีเหี้ยเหนื่อย